สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่เว็บไซต์ อร่อยชัวร์ ดอท คอม นะคะ เป็น เอ่อ Eating Social Bookmark ก็คือเป็นเว็บไซต์ที่เก็บเรื่องราวเกี่ยวกับการกินอาหารนะคะ หรือว่าเป็นเกี่ยวข้องกับธุรกิจการทำอาหารทุกชนิดนะคะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยมีเขียนบล็อกเกี่ยวกับเรื่องการทำอาหาร รีวิวทำอาหาร หรือว่าไปกินร้านอาหารสุดโปรดอร่อยๆนะคะ ก็อยากจะมาโปรโมทให้คนเข้าไปในบล็อกเยอะๆนะคะ หรือเข้าไปในเว็บไซต์เยอะๆ ไม่ว่าจะเป็นบล็อกแก๊งนะคะของพันทิป หรือว่าจะเป็น Blogspot นะคะ Blogger หรือว่าจะเป็นเว็บไซต์ต่างๆ อยากที่จะแบ่งปันให้เพื่อนๆคนอื่นๆได้อ่านนะคะ ก็มาบุ๊ก bookmark เอาไว้นะคะ เก็บไว้ใน อร่อยชัวร์ ดอท คอม พอเพื่อนๆเนี่ยเข้ามาปุ๊บ ก็จะได้มาเลือกดูตามหมวดหมู่ แล้วก็จะลิงก์กลับไปที่เว็บไซต์ของเพื่อนๆ หรือบล็อกของเพื่อนๆนะคะ เพื่อจะได้มี traffic เพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็ขอให้อร่อยชัวร์ ดอท คอม เป็นแหล่งที่เก็บเรื่องราวเกี่ยวกับการกิน แล้วก็ของอร่อยๆนะคะ หรือว่าถ้าจะมีจะโปรโมทกิจการนะคะ ก็ได้นะคะ จะเป็นไม่ว่าจะเป็นธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของการกินนะคะ จะเป็นพวก catering รับจัดเลี้ยงนะคะ หรือว่าเป็นโปรโมทโรงแรมห้องอาหารนะคะ หรือว่าการร้านขายอุปกรณ์เบเกอรี่ก็ได้นะคะ คือทุกอย่างที่เกี่ยวกับการกิน ก็มาเก็บไว้ที่ อร่อยชัวร์ ดอท คอม นะคะ วิธีการใช้ง่ายๆมากนะคะ ก็คือเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์นะคะ อร่อยชัวร์ ดอท คอม แล้วก็เลื่อนนะคะ มาตรงตรงข้างบนก็ได้นะคะ ตรงเพจตรงนี้ก็จะมาสมัครสมาชิกกันก่อนก็ได้ หรือว่าจะเลื่อนลงมาที่แถบบาร์นะคะ ก็คือว่าเราจะต้องมาทำการสมัครสมาชิกกันซะก่อนนะคะ กดหน้าสมัครสมาชิกนะคะ ปุ๊บ ก็จะเกิดนิดๆหน่อยๆ เนี่ยค่ะ ก็จะถึงหน้านี้ก็จะตั้งชื่อง่ายๆนะคะ อย่างชื่อผู้ใช้ง่ายๆนะคะ สมมุติว่าขอให้เป็นชื่อภาษาอังกฤษนะคะ ยัมมี่ นะคะ อีเมล สมมุตินะคะ แล้วก็ชื่อ ชื่อจริงก็ได้นะคะ ชื่อเล่นก็ได้นะคะ แล้วเราก็จะมีเว็บไซต์อะไร นะคะ สมมุติ เพื่อนๆมีบล็อก ชื่อว่าอะไรก็ใส่ไปนะคะ เผื่อคนอื่นๆจะได้เข้าไป ดู บ้างได้ นะคะ ก็ about yourself นี่ก็เขียนว่า ชอบทำอาหารอะไรหรือสนใจอะไรเป็นพิเศษนะคะ หรือว่าใครที่จะชอบกิน ร้านกิน รีวิวอาหารอะไรก็ได้นะคะ หรือว่าชอบ เบเกอรี่อะไรอย่างนี้ค่ะ ก็เขียนไป password นะคะ แล้วก็ เลือก เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษ อันนี้ก็เขียนแซวไปนิดหน่อยว่าสั้นไปไหม แล้วก็มาอ่านตรง ตรง นี้หน่อยนะคะ ก็คือว่าขอจะชี้แจงในเว็บไซต์ของอร่อยชัวร์ ดอท คอม เนี่ย จะต้องเป็นเว็บไซต์ที่เกี่ยวกับการทำอาหารหรือเกี่ยวกับอาหารต่างๆนะคะ ตั้งแต่แบบบ้านๆจนถึงมืออาชีพนะคะ ไม่จำกัด ประเภทของ อาหารนะคะ ใครจะมาโฆษณาเราก็ไม่แบนค่ะ แล้วก็ยินดีเสมอนะคะ แล้วก็จะไม่รับนะคะ เว็บไซต์ที่ละเมิดลิขสิทธิ์ทุกด้านนะคะ แล้วก็ขัดต่อศีลธรรม แล้วก็ประสงค์ร้ายต่อพระมหากษัตริย์ และก็ประเทศชาติ อร่อยชัวร์ขอไว้อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือไม่ชอบ ไม่อยากให้คนไทยใช้ภาษาไทยที่ไม่ถูกต้อง เช่นภาษาแว้น สกอยเด็กแนว ภาษาแชทอะไรอย่างเงี้ย รอเรือ ลอลิง แรนอะไร แรวบราจาราอะไรแบบนี้ ก็อยากให้ใช้คำภาษาไทยที่ถูกๆนะคะ ก็ ขอไว้นิดนึงนะคะ กับอีกอันนึงก็คือ ถ้าเพื่อนๆเนี่ย โพสต์ในกระทู้ของของในห้องก้นครัวหรือว่าในพันทิปเนี่ย ก็ นำลิงก์มาฝากกับเราไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวเซิร์ฟเวอร์ก็จะถูกลบไปนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆไปโพสต์ใส่ในบล็อก แล้วก็ลิงก์มาทางเว็บเรา เรายินดีค่ะ ขอให้เป็นแหล่งที่ไม่ไม่ถูกเซิร์ฟเวอร์ลบเป็นอันใช้ได้นะคะ ถ้าอ่าน เรียบร้อยแล้วนะคะ ทำข้อตกลงโอเค ก็ กด นะคะก็กดปุ๊บ พอเรา สมัครเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ กดส่งใช่ไหมคะ เสร็จแล้วข้อความก็จะไปปรากฏที่อีเมลนะคะ ก็จะมีลิงก์มาให้ นะคะ เราก็กดมาปุ๊บ มันก็จะเข้ามาที่หน้า ล็อกอิน เราก็ใส่ชื่อผู้ใช้แล้วก็รหัสผ่าน ที่ เรากำหนดเอาไว้นะคะ จากนั้นเราก็ล็อกอินเข้าไปค่ะ รอสักครู่นะคะ จากนั้นนะคะ ก็จะเข้ามาที่หน้าอร่อยชัวร์เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะเพิ่มเรื่องอร่อยนะคะ เราก็มากดเพิ่มเรื่องนี่นะคะ เราก็มาเพิ่มเรื่องที่ตรงนี้นะคะ วิธี Fusion Foods อย่างชื่อชื่อชื่อเว็บไซต์ลงไปก่อนหนึ่งครั้งก็ได้นะคะ หลังจากนั้นเราก็มาดูที่หัวข้อต่างๆที่เราเขียนนะคะนะคะ แล้วก็สมมติว่าเรามาเขียนเอาไว้ อย่างเช่นแพนเค้กข้าวโพดนะคะ แล้วก็มากดที่แพนเค้กข้าวโพดในเว็บนั้นนะคะ คือหน้าหน้าลิงก์ที่จะไปเว็บนั้นนะคะ ก็นี่คือหน้าแพนเค้กข้าวโพดนะคะ หน้าโดเรมอน เราก็ copy code ปุ๊บ แล้วก็เอามาวางไว้ที่ ยู อาร์ แอล จากนั้นเราก็จะเขียนหัวข้อว่า รีวิว แล้วแต่เราจะเขียนนะคะ ทำแพนเค้กข้าวโพดใส่ข้าวโพด รูปโดเรมอนนะคะ จากนั้นตรงหัวข้อนี้ก็จะเขียนเกริ่นให้น่าสนใจเพื่อจะได้มีคนลิงก์เข้าไปนะคะ แล้วก็จะเขียนว่า ลองทำแพนเค้กง่ายๆด้วยแป้งสำเร็จรูป แค่ผสมนมไข่เนยเล็กน้อย จะใส่ข้าวโพด เบคอน หรือไส้กรอกก็ได้ ใช้เวลาเตรียมแค่นิดเดียว เหมาะกับ ทำไว้ทานในมื้อเช้าสมมตินะคะ เสร็จแล้วเราก็มาดูนะคะ หัวข้อก็คือจะเป็นหัวข้อของการรีวิวทำอาหารนะคะ จะเป็นเมนูเด็กๆก็ได้ หรือว่าจะเป็นของว่างอาหารว่างก็ได้ ทีนี้ตรงนี้นะคะจะเป็นแท็กก็คือตัวเป็น keyword ในการค้นนะคะ ก็อาจจะเขียนว่ารีวิวทำอาหารแพนเค้กจะคั่นด้วยคอมมาก็ได้หรือว่าไม่คั่นก็ได้นะคะแต่เราขี้เกียจประจำนะคะแพนเค้กใส่ข้าวโพดนะคะอะไรอย่างนี้ก็คือขนมของว่างก็ได้นะคะ เป็นคำค้นคิดว่าคำก็จะมาค้นของเราอย่างไร จากนั้นนะคะอย่าลืมเป็นภาษาอังกฤษก็พิมพ์ที่เราเห็นนะคะ ตัวมันค่อนข้างจะเดายากนิดนึง ไม่ค่อยมีความสวรรค์ในการเดาสักเท่าไหร่อ่ะพอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะขึ้นคำตรงนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะคะ ก็คือว่าจะต้องรอให้ได้รับอีเมล แล้วก็อ่านเนื้อความแล้วก็ตรวจว่าโอเค ไม่ได้เป็นเว็บไซต์ที่ผิดต่อศีลธรรม ก็จะแอปพูฟให้ผ่านได้เลยนะคะ และเดี๋ยวก็จะถ้าเป็นรีวิวอาหาร เดี๋ยวเราจะใส่แผนที่ให้นะคะ แต่ละโพสแต่ละโพสเองเลย